สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง โดยเมื่อวานนี้ ทางยูทูบเบอร์ของลุงพล ได้มีการถ่ายคลิป ลุงพลกำลังเตรียมข้าวของขึ้นรถ ที่บ้านของลุงพล มีการถ่ายคลิปที่ลุงพล ได้เตรียมของขึ้นรถไว้ ที่ท้ายกระบะรถยนต์ เพื่อที่จะมีการเดินทาง ไปที่อำเภอวานร จังหวัดสกลนคร โดยมีการนำรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าของลูกชาย ขึ้นรถไปด้วย มีต้นลิ้นจี่ มีหม้อข้าว และมีกระเป๋าเสื้อผ้า เพื่อที่จะไปเตรียมในการทำธุรกิจในการทำนา ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่นั่นประมาณสองวัน โดยได้นำลูกชายสองคนไปด้วย ซึ่งทางชาวโซเชียล เขาก็ดูเหมือนว่าเกิดความสงสัย ว่าเหตุใดลุงพลถึงได้ออกจากบ้าน เพราะระยะนี้ทางฝั่งของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกสองคน ในหมู่บ้านกกอก หรือว่า ลุงพลจะมีการหนีอะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลกันนะคะ โดยทางด้านของทนายลุงพล ทนายรัชพลก็ได้มีการพูดถึง เรื่อง ลุงพลนั้น ตกเป็นจำเลยสังคม หลักเกณฑ์ในการตัดสินลุงพล จำเลยของศาลเฟซบุ๊ก โดยลุงพลนั้นตกเป็นจำเลยศาลเฟซบุ๊ก ทนายรัชพลได้มีการพูดถึง เรื่องที่ลุงพล ตกเป็นจำเลยเฟซบุ๊ก โดยบอกว่า ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว ในคดีของน้องชมพู่ ซึ่งตลอดเวลา ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาในระยะเวลาหนึ่งปี หลายคนก็ได้มีการตัดสินลุงพล หาว่าลุงนั้นเป็นคนกระทำความผิด อาจจะฟังเขามาก็ได้ หรืออาจจะได้รับข่าววงใน อะไรทั้งหลายแหล่ หรือว่าอาจจะคิดไปเอง เพราะว่าช่วงนั้นสื่อก็มีการนำเสนอข่าวลุงพล อยู่บ่อยๆและตอนนั้น ตำรวจก็เรียกสอบลุงพลอยู่บ่อยๆ ทำให้หลายคนได้คิดว่าลุงพลอาจจะเป็นคนทำความผิด ทางด้านทนายรัชพล อยากจะบอก ตรงนี้ว่า อย่าเพิ่งไปตัดสินอย่างนั้น แล้วก็สิ่งที่เป็นเรื่องที่ผิด เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใครสักคน ว่าควรเห็นว่าควรจะมีสองสิ่งนี้ สิ่งแรกก็คือ คุณต้องมีพยานหลักฐาน ที่ชัดเจนว่าเขานั้นกระทำความผิด ซึ่งยกตัวอย่างในคดีนี้ ซึ่งหากว่า คุณมีคลิป ที่ลุงพลนั้นเป็นคนทำให้น้องเสียชีวิต หรือว่ามีคลิปที่ลุงพลอุ้มน้อง ไปวางไว้ที่บนเขา อันนี้ก็พอจะเชื่อได้ ว่าลุงพลเป็นคนน่าจะทำความผิด ถ้าหากจะตัดสิน ตรงที่คลิปก็อาจจะเป็นไปได้ ประการที่สองที่คุณควรจะมี คือการที่จะตัดสินคนอื่นก็คือ มีคำพิพากษาจากศาลที่ตัดสินมาแล้ว ว่าเขากระทำความผิด ถ้ามีสองสิ่งนี้ เมื่อไหร่ถ้าคุณมี คุณจะตัดสินใครก็ย่อมทำได้ เพราะว่ามันน่าเชื่อถือว่าเขาเนี่ยได้มีการกระทำความผิดจริง เพราะว่าอันดับแรกมีพยานหลักฐาน ที่ชัดเจนว่าเขานั้นกระทำความผิดจริง หรือว่าเขานั้นกระทำความผิดจริง ถ้ามีสองสิ่งนี้แล้ว คุณตัดสินคนอื่นว่าเขานั้นกระทำความผิด ก็โอเคมันน่าจะยอมรับกัน แต่คุณไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย หรือว่าไปกล่าวหาคนอื่นลอยๆ หรือว่ามีการฟังคนอื่นเล่ามา มันเป็นสิ่งที่เป็นข่าวลือเท่านั้น ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าข่าวลือ และที่ลือมาจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ ถ้าคุณไปเชื่อมันก็ไม่สมเหตุสมผล แล้วถ้าชีวิตจริงคุณเป็นผู้บังคับบัญชา ที่มีลูกน้องเยอะ ที่คุณเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริง คุณจะให้ความยุติธรรมของคุณให้กับลูกน้อง ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะคิด เพราะว่าการใช้เหตุผลของพวกคุณ ในการไปตัดสินคนอื่นโดยที่ไม่มีพยานหลักฐาน ที่ชัดเจนเลย ประกอบกับศาล ก็ยังไม่มีการตัดสิน แต่คุณกล่าวหาคนอื่นแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นความคิดที่ใช้ไม่ได้ นอกจากการที่ไปกล่าวหาคนอื่น โดยที่ไม่มีพยานหลักฐาน โดยที่ศาลยังไม่ตัดสิน อาจจะมีความผิดข้อหาหมิ่นผู้อื่นได้ และถ้ามีการโพสต์ลงเฟซบุ๊ก ก็จะเป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่น ด้วยเจตนา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าใครมีแนวความคิด แบบที่มีการกล่าวมาในขั้นต้น ให้พิจารณาใหม่ ให้พิจารณาดูก่อนว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งไปตัดสินใครนะ แล้วก็ดูนะว่าศาลตัดสินมาหรือยัง ในคดีนี้ถ้าไม่มี อย่าเพิ่งไปตัดสินใจใคร เอาเป็นว่าเราต้องรอดู อีกนิดหนึ่งนะคะว่า เดือนมิถุนายนนี้ เราก็จะได้รู้แล้ว เพราะว่าท่านผบ.ตร.ได้มีการพูดแย้มแล้วว่า คดีของน้องชมพู่จะมีคำตอบ ให้ทางด้านของชาวโซเชียล และสังคม ที่ได้มีการรอคอยกันมายาวนาน ถึงเวลาตั้งหนึ่งปี ท่านผบ.ตร.บอกว่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง โดยท่านก็ได้ตอบว่าจะมีคำตอบให้สังคมพอใจแน่ พวกเราก็ต้องอดใจรอ อีกนิดนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ จบแน่นอน ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ พวกเราก็ต้องรอดูกันนะคะ แต่ก็ขอภาวนาให้เป็นข่าวดี ตามที่พวกเราได้รอคอยกันนะคะ